เฮ้ยยากไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ยฮะ ต้องดื่มแก้หวัดสูตรเด็ดของโทมาโตะ
ง่ายนิดเดียวครับ
เก่งจริงๆเลย
เพราะว่าผมทำด้วยใจนี่ครับ
ไม่เลวนี่ อ๋อนี่แต่ว่านะทำไมคุณพ่อน่ะถึงให้จุนซาบุโร่คุงเป็นคนทำเดมิกราซอสแทนที่จะเป็นคุณยูจิโร่ จุนซาบุโร่คุงเขาทำเก่งกว่าเหรอ
ถึงคุณจุนจะมีฝีมือก็เถอะ แต่ผมว่าคงไม่ใช่แค่นั้นน่ะ
เอ๊ะ
คุณยูจิโร่น่ะไม่เคยคิดอยากสืบทอดร้านนี้หรอกครับ แต่ว่าคุณจุนน่ะอยากจะอยู่คู่ร้านนี้ไปตลอดชีวิต
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ แต่ที่น่าอิจฉานะ
เอ๊ะ
<laughs> น่าอิจฉานะ ก็ดูสิมิโนรุคุงกับจุนซาบุโร่คุงยังหนุ่มยังแน่น แต่ก็เจองานที่อยากทำชั่วชีวิตแล้ว
แล้วคุณนัตสึมิคิดยังไงล่ะครับ
ฉันเหรอ
ตั้งแต่เรียนจบอะ
เชิญค่ะ
อะไรของเธอ
โอ้
น้ำอะไรเนี่ยขมปีเลย
ขมเหรอ
ทั้งขมทั้งเหม็นเขียวด้วย ใส่ต้นหอมด้วยใช่ไหม ฉันเกลียดต้นหอมที่สุด
ก็นี่มันยาจะรสชาติดีได้ยังไงล่ะคะแต่ว่าต้นหอมอะแก้หวัดได้ชะงัดเลยนะคะเป็นพ่อครัวแท้ๆเกลียดต้นหอมได้ยังไง
ถึงเป็นพ่อครัวก็ต้องมีชอบมีไม่ชอบ อีกอย่างนะฉันก็ไม่ได้อยากจะเป็นพ่อครัวซะหน่อย
งั้นเหรอคะ
เอาแต่ก็ต้องมาเป็นไหนๆมันก็ไหนๆนะ แล้วก็ไม่มีอาชีพอื่นให้ทำด้วย
แต่ฉันชอบมากเลย ตอนคุณยูจิโร่เป็นกุ๊กอะค่ะ
อย่ามาเรียกฉันว่ากุ๊ก
<laughs> เอาเถอะเอาเถอะยังไงก็รีบดื่มให้มันหมดหน้านะเอา โทมาโตะจึงบอกมานะถ้าดื่มนี่แล้วคืนเดียวก็หาย
อ๋อเหรออ๋อ เหม็นจะมัด โอ้ยไม่เอาอีกแล้วนะ โอ้ยแทบตาย โอ้ย
ไม่เห็นต้องพูดขนาดนั้นเลย ชอบทำร้ายจิตใจกันอยู่เรื่อย
ขอบคุณมากนะ ฉันจะนอนแล้วนะ เดี๋ยวติดหวัดฉันเธอจะแย่เธอออกไปซะ
ค่ะ งานหายไวๆนะ ก็คือ
อะไรเล่า มีอะไร
เรื่องคุณเคอิจิโร่นะ
ฮะ
ฉันไม่ได้คิดมากแล้วนะคะ ฉันจะอดใจรอค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงแล้วค่ะ
แล้วใครเป็นห่วงเธอล่ะ
อย่าปากแข็งไปเลยนะเดี๋ยวไข้จะกลับนะ
ผู้หญิงอะไรชอบทำเป็นอวดรู้
<laughs>
หวัดดี
อ๋อ มีอะไรเหรอ โทรมาหาฉันแต่เช้า
เออฉันกำลังจะไปทะเลฉันเพิ่งจะเริ่มเล่น surfboard ไง
อ๋อ งั้นเหรอ ฉันเพิ่ง ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ปรุง demi-glace ซอส
งั้นคง ลำบากแย่สิเนาะ
วันนี้ต้องเจอหลายเรื่องฉันเลยหัวหมุนไปหมดแล้ว
เอ๊ะเรื่องแฟนพี่นายอะเหรอ
เรื่องนั้นก็เหมือนกันน่ะ แต่ฉันบอกนายมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ มันเป็นความลับของเราสองคนน่ะ
พูดอะไรไม่เห็นเข้าใจเลยคราวหน้าวันอาทิตย์ไปด้วยกันเถอะตกลงไหมล่ะ
เอ๊ะ
ยูฮู <laughs> ดีใจจังเลยไม่ได้ไปทะเลกี่ปีแล้วเนี่ย
ผมเองก็ตื่นเต้นมากเลย
เห็นฉันใส่ชุดนั้นนะจนต้องหลงแน่
โทมะจัง
ฮะ
แซงรถคันหน้าให้ฝุ่นตลบไปเลย
ได้เลยเอาแล้วนะ นี่ไปว่ายน้ำกันมา
ไปถึงโน้นเถอะปะ
ขอโทษนะครับเชิญก่อนเลยนะครับเชิญเลยครับเชิญครับ เชิญบอก นี่ มิโนรุ
ครับ
เอากระทะมาทำไมเนี่ย
ต้องฝึกทุกวันเว้นไม่ได้หรอกครับ นี่
อุ้ยนั่นไง
เป็นไง
นี่ มันนี่เธอแล้ว
ได้เลย เอาครับนะเอา
เอานะจ๊ะ
ส่งมา
เอา
ดีจังเลยชุดว่ายน้ำของชิโอมิโทมาโตะ
ลงมาเลยแล้ว
ยังไงหุ่นฉันก็กินขาดอยู่แล้ว
มาเลยโทมัสจัง
พร้อมนะ นี่ไง
อะไรนะ อ้าว
นี่ แล้วมันไปเล่นเซิร์ฟเหรอ
เอาไม่หรอกไม่หรอกที่จริงฉันก็เล่นไม่เป็นหรอก ก็แต่ว่านายไม่คิดจะสารภาพรักเหรอ
เอ๊ะ สารภาพรักเหรอ
ก็อยู่บ้านเดียวก็ไม่ใช่เหรอ อดใจไหวได้ไงกันวะเนี่ย
แต่มันจะไม่เร็วไปหน่อยเหรอ
เอาเถอะนะรีบๆหาโอกาสจูบกันนะ
คือฉันทำพลาดไปแล้ว
ไอ้นี่จุนคง นี่มัน summer นี่มัน beach ไม่สารภาพตอนนี้แล้วจะตอนไหน
Summer Beach
浮かべてフェミニン波の憧れ未来のまま風を渡り潮風で時を旅して。蜂蜜魔女海のいざない
พ่อรู้ว่าทำผิดต่อแก ทั้งที่แกอยากทำอย่างอื่น แต่ก็ต้องฝืนใจดูแลร้านนี้ แทนคณิจิโร่จนล่วงเลยมาถึงป่านนี้ แต่ว่าอีกไม่นาน